ยกมือน้อมน้อมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
โกนหัวถวายเพื่อตัดปัญหา บวชเสียที่ดีกว่า คนเห็นหน้าคงไม่เกรง ไม่ไป นะ คนพลานลักเลงบางเห็นโก เป็นคนเก่งเพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม แต่พบคนลายถึงได้มัวมองเพื่อนโกชวนขึ้นลง เราก็ต้องทำตาม ต้องเสื่อมศักดิ์ศรีเพราะเหตุนี้นะ ผู้หญิงเขาจึงมองข้าม พวกเมียคนเก่าเราลือ โอ้ยโลย พอ ละบุญมากกว่า บวชตาดีมากบวชแล้วต้องนังสือ บวชเพื่อวัดโพ ว่าที่โก รังมือ โต เป็นคนดื้อโตขึ้นลูกชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคที่ขอลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าถึงเมื่อไร ก็คงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวมบุญ โอ้ยลุน โอ้ย บุญมากกว่า บวชตอนนี้เมื่อ บวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่อว่าพ่อ นาคที่ก็ รัง ไม่ขอเป็นคนดื้อ โตคือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคที่ก็ ลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าถึงเมื่อไร ก็ คงได้แพทย์ดี ก็พร้อมทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวมบุญ
เอาละ ช่วยเสียงตรงนี้หน่อยที ช่วยเปิดเสียงตรงนี้ให้หน่อย ครับในช่วงนี้ ก็จะให้คุณทรงกฎใส่แก้วนั้น ประชาสัมพันธ์พบปะกับบรรดาญาติพี่น้อง นะครับ ซึ่งเมื่อร่วมงานในการอุปสมบทครั้งนี้ขอเรียนเชิญคุณทรงกฎใส่แก้วครับ
ก็ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตำบลหนองโรงทุกท่านนะครับวันนี้กับผมนายทรงกฎใสแก้วที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็ได้มาเป็นประธานโกนผม ซึ่งศักดิ์เป็นพี่น้องกับของท่านที่ปรึกษานะครับวันนี้ก็เท่ากับเป็นมาบวชหลานนะครับก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ถึงแม้ จะเป็นงานเล็กๆนะครับ แต่ น้ำใจของ เพื่อนบ้านนะครับที่สนิทสนม กับพ่อนาคและก็ของแม่นาคแล้วก็ญาตินะครับตลอดจน ทาง พี่น้องชาวตำบลหนองโลงและอสม.นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าท่านจะไปร่วมงานใหญ่งานเล็ก ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลและแรงน้ำใจกัลยาณมิตรที่ท่านมีต่อเจ้าภาพนะครับวันนี้ท่านที่ปรึกษาเห็นแล้วก็ปลื้มใจนะครับถือว่าในชุมชนของเรานะครับแล้วก็พ่อนาคแม่นาคเนี่ยก็ได้ทำประโยชน์แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ถือว่าเราได้มาบวช นาคบวชพระหนึ่งองค์นะครับก็เป็นบุญกุศลอย่างแรงนะครับและวันนี้ก็ทราบว่าจะมีการจัดเลี้ยงนะครับช่วง 6 โมงเย็นนะครับก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่คณะเจ้าภาพ ได้ เรียนเชิญนะครับได้มาร่วมงานกันนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมเห็น แล้วก็ปลื้มใจแทนนะครับที่ทุกคนขมักเขม้นนะครับช่วยกันทำครัวช่วยกันเสิร์ฟน้ำนะครับแล้วก็ มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจแก่เจ้าภาพนะครับผม ก็ขอขอบคุณแทนเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้บุญกุศลที่ ท่านมาร่วมกันนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกนะครับ ท่านนายก อัคนิตศรีสำริดแล้วก็ ท่านนายก จำเนียน แล้วก็